LifeDD สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เที่ยวนครพนมกันต่อ วันนี้จะไปไหว้พระธาตุพนมแล้วหาอะไรทานกันค่ะ เริ่มต้นกันที่หน้าโรงแรม รอรถตู้สายนครพนมมุกดาหาร ขึ้นรถตู้แล้วให้บอกคนขับว่าจะลงที่พระธาตุพนม ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบชั่วโมง เมืองนี้มีแผนที่ท่องเที่ยวเกือบทุกที่เลยค่ะ คำแนะนำก่อนเข้าไปนมัสการพระธาตุ ดอกไม้ ธูปเทียน กราบบูชาพระธาตุพนมกันค่ะ มีตู้ไปรษณีย์ทำบุญด้วย บูชาผ้าห่มองค์พระธาตุพนม เลือกสีผ้าที่ต้องการ แล้วเขียนคำอธิษฐาน พระสงฆ์นำผ้าไปห่มองค์พระธาตุให้ค่ะ ยืนดูด้วยความอิ่มใจ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เสร็จแล้วออกเดินทางต่อไปพระธาตุเรณู เหมารถสำล้อที่หน้าพระธาตุพนม มุ่งหน้าสู่พระธาตุเรณู ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ชมธรรมชาติ นอกจากความสุขที่พุ่งใส่ตัวแล้ว ลมก็ตีใส่หน้ามากเช่นกัน ถึงแล้วค่ะพระธาตุเรณู
ถึงแล้ว
กราบสักการะพระธาตุเรณู ตีระฆังก่อนกลับ ขากลับคนขับรถใจดีพาชมวิวริมน้ำโขง แถมเป็นไกด์เล่าโน่นนี่เพลินดีค่ะ
Good job.
มันสำปะหลัง อ๋อ มันแก้วเหรอ มันสำปะหลังหรือว่ามันแก้วอะ
กลับมาที่หน้าพระธาตุพนมแล้วรอรถตู้สายเดิม ขากลับไปลงสุดสายที่ท่ารถบขสในตัวเมืองนครพนม จากนั้นเรียกรถสามล้อพาไปร้านเนื้อย่างโคขุน ป.จุก ยังไม่ถึงเวลาร้านเปิด เดินเล่นริมเขื่อนชมวิวสวยๆกันค่ะ แถวนี้มีแต่คนรักสุขภาพ ส่วนเราไปเติมอาหารเข้าท้องกัน
Okay, let's go.
ร้านอยู่ในซอยอดุลยทาน ใกล้กับโรงแรมประวานเลยค่ะหาที่นั่งแล้วสั่งอาหาร ชุดเนื้อ ชุดหมู ยำ อาหารจานเดียว อาหารทานเล่น มีหลายเมนูอยู่ค่ะ สั่งชุดรวม สองเก้าเก้า ขอตัวไปทานให้อร่อยก่อนนะคะ ขากลับเดินจากร้านเนื้อย่างไปถึงลานพญาศรีสัตนคราช แล้วเรียกรถสามล้อกลับโรงแรม
ริมโขงยามค่ำคืน
ใครไม่อยากเดินขอเบอร์โทรรถสามล้อไว้ก่อนก็ดีนะคะ วันสุดท้ายไปไหว้พระหาของกินแล้วซื้อของฝากกลับบ้านกันค่ะ นั่งรถสามล้อจากโรงแรมไปลงที่ลานพญาศรีสัตนคราช จุดธูปเทียนแล้วไปกราบสักการะพญาศรีสัตนคราช เดินเข้าไปอ่านประวัติความเป็นมาที่ด้านใน จากจุดนี้สามารถเดินเล่นถ่ายภาพสามมิติ มีหลายรูปอยู่ค่ะ ส่วนใครที่นึกท่าไม่ออกลองไปดูจากคนที่ได้รางวัล อ่ะ ได้ไอเดียแล้ว มาถ่ายรูปกันค่ะ เอ่อ ครีเอท สุดๆ เสร็จแล้วเดินต่อไปร้านสบายดีแอทนครพนม ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
อืมใช่ใช่กินร้านนี้แหละ
เมนูแนะนำ ไม่ได้สั่งอีกแล้วอะค่ะ
เอายัง เอาเลย
เมนูของเขาอย่างเยอะ ที่สั่งมาคือ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ พันหอมหมูยอ เนื้อโคขุนทอดกระเทียม ปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงกับกาแฟเวียดนาม มาแล้วต้องลองค่ะ
Okay.
อิ่มแล้วนั่งรถสำล้อไปวัดพระอินทร์แปลง วัดนี้สวยสะดุดตาทุกครั้งที่นั่งรถผ่าน ขอแวะสักครั้งค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆยิ่งสวย ประวัติวัด เข้าไปกราบพระด้านในกันค่ะ จากวัดพระอินทร์แปลงเดินต่อไปวัดมหาธาตุ ไปไหว้พระธาตุนคร พระธาตุประจำคนเกิดวันเสาร์ ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เรียกรถสามล้อแล้วไปหาของทานเล่น แล้วซื้อของฝากกลับบ้านกันค่ะ ร้านเหรียญทองของฝาก พรเทพอาหารเช้า แต่ร้านนี้ไม่ได้มากินนะคะ ถัดไปคือปากหม้อศรีเทพ ไปค่ะ เข้าร้านนี้กัน ข้าวเกรียบปากหม้อ เมนูและราคาตามนี้เลยค่ะ สั่งแบบธรรมดากับแบบกรอบ ปิดท้ายที่ร้านของฝาก หวังว่าเพื่อนๆจะเก็บนครพนมไว้เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่มาจะได้ดูคนแรกเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย